น่ะเฮ็ดนะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาประชุมนะคะ มาประชุม ไอ้เนี่ยพวกบริบาล คนแก่ หรือ เรียกสั้นๆก็คือ caregiver นะคะ วันนี้แม่ปั่ง มาประชุมนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศสักหน่อยนะคะ ตามมาเลยค่ะ นะ เห็นอยู่ปะล่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ
อายุกันเนี่ย100 คนเราจะเจอ อยู่ที่ประมาณ9 คน
นี่นะคะ กำลังประชุมกันอยู่นะคะ
ถ้าอายุกันนะครับ ในนี้มีผู้ป่วยเป็นเบาหวานความดันกี่คนไหม มีไหมครับมี
มีค่ะคนนี้คนหนึ่งเลยค่ะ
สอง ในห้องนี้กี่คน ในห้องนี้มีกี่คน ในห้องนี้มีประมาณ30
อ้าวทีนี้เลิกประชุมแล้วนะคะ พอเลิกประชุมแล้วก็กลับบ้าน แล้วทีนี้ มากินข้าวเด้อค่ะเด้อก็ตำหมูหุงแซ่บๆร่วมไปพ่นกินกันตำหมูหุงเด้อค่ะเด้อมา YouTube นี่นะคะ อุ้ย ไก่ย่าง
จังได้
ขนมจีนเดี๋ยวแป๊บเดียว
เด็ก
อยากเล่นยังไงเดี๋ยวดิเดี๋ยวจะกินดูกิน เอามาไกลๆมาไกลๆมาจุ่มตรงนี้
อืม
เป็นตาแสบเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเบิ่งจี้มึงจะข้ามก่อน อร่อยค่ะ เห็นไหมสอบคลิปนี่ก็กลืนน้ำลายน้ำเลือดนะคะเด้อ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ Subscribe ด้วย